やあ、俺は大空翼。よろしく。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกมกัปตันซึบาสะดรีมทีมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กด gacha เกลือไหม <laughs> เกลือไหมครับช่วงนี้ ตอนนี้นะครับมันจะมีตู้ใหม่เข้ามานะครับ วันที่ 26 นะครับ นี่นะฮะเป็นตู้ Dream Collection แบบคัดสรรนะครับ เลือกตัวได้เลยมีตัวไฮไลท์เป็นจุนสีฟ้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเป็นตู้เก่านะมันเป็นตู้เก่านะครับที่ rerun ออกมาครับสำหรับตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาปลายเดือนแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจาก Dream Festival ครับ Dream Festival ครับจะมาวันไหน Dream Festival น่าจะมาวันที่ 28 และ 29 ส่วนตัวละครน่าจะเปิดเผยวันที่ 26 และความสามารถของตัวละคร ก็น่าจะเปิดเผยวันที่ 27 นะครับ ซึ่งมันตรงกับ live stream ทางการนะฮะ live stream ทางการวันที่ 27 นะครับ เวลาไทยก็คือ 1 ทุ่ม เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูอีกที ก็สำหรับวันนี้ครับก็จะมีผลโหวตจากทางเพจนะฮะ ทางเพจครับได้ร่วมกันโหวตนะครับ 5 อันดับตัวเต็งนะฮะ Dream Fest ประจำเดือนนี้จะมีใครบ้างนะฮะ ไปดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าใครต้องการเติมตังก็สปอนเซอร์ประจำช่องผม คุณสามารถติดต่อไปได้นะฮะ ร้านนี้นะครับเปิดบริการ 24 ชั่วโมง The Hunt Shop Game Mobile ปลอดภัยแน่นอน 100% คุณสามารถติดต่อได้ที่ไลน์โค้ดตรงนี้เลยฮะ รวมถึง ID ดองบอลด้วยนะ ID ดองบอลเนี่ย ผมขายเองนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ คุณสามารถติดต่อมาได้เลยนะฮะ Facebook ด้านล่างครับ โอเค พอพูดถึง 5 อันดับนะ มันจะมีอันดับซ้ำกันด้วย คือผลโหวตเท่ากันนะฮะ มาดูกันที่ <coughs> อันดับที่ 5 ก่อนละกันแป๊บหนึ่ง ลืม อันดับที่ 5 ครับ มีผลโหวตเท่ากันครับ ได้แก่ 2 ตัวละครขับสโมสรช่วงนี้ขับสโมสรแม่งมาแรงนะฮะ มัตสึยาม่าอาร์เซนอลนะฮะ เป็นตัวละครตามเนื้อเรื่อง Next Dream ครับ และก็ซีโน่อินเตอร์มิลานครับ อาจจะลุ้นยากสักหน่อยหนึ่งนะสำหรับซีโน่อินเตอร์มิลานครับ ใช่ครับซีโน่ครับเป็นตัวละครที่เก่งนะ แล้วก็มีโอกาสออกตัว Dream Fest แต่ช่วงหลังเนี่ยไอ้พวก goalkeeper หรือตัวป้องกันเนี่ยตัว defense เนี่ยมันจะไปออก Dream Collection มากกว่าครับ ส่วนมัตสึยาม่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ เนื่องจากว่ามันมีเนื้อเรื่องนะ และที่สำคัญครับคือตัวละครมันเนี่ยก็สามารถไปได้ทั้งเกมรับและเกมรุกเนาะคือถ้าเกิดมองว่า Dream Fest ออกตัวบุกเยอะๆ ถ้ามัตสึยาม่าเป็นสายทำเกมมันก็มีโอกาสครับ แล้วนี่ก็เป็นอันดับ 5 นะฮะ 4% ทั้งคู่ครับ ต่อมาครับ สำหรับอันดับ 4 ครับเป็นคู่กัดกันเลยก็ว่าได้อันดับ 4 นะครับก็คือซึบาสะบาร์เซโลนานะพระเอกของเราครับและก็นาตูเลซ่านะฮะหากนาตูเลซ่ามาเป็นสโมสรก็ต้องเป็นมาดริดนะฮะผลโหวตทั้งคู่ครับอยู่ที่ 7% 2 ตัวมีโอกาสไหมเอาจริง2ตัวนี้ไม่ได้มีเค้าลางที่มันจะออกมานะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ดังที่สุดนะฮะตัวหนึ่งซึบาสะนะครับก็ดังในฝั่งญี่ปุ่นเนาะส่วนนาตูเลซ่าก็เป็นตัวต่างชาติที่ดังเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสออกเกือบทุกครั้งอยู่แล้วนะฮะ อันดับ 3 ครับ PR PSG นะครับ PR PSG ครับเอาจริง PSG PR ก็ไม่ได้มีเค้าลางเหมือนกับซึบาสะหรือนาตูคือไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอก แต่พอตอนมันจะ live stream เนี่ย มันจะ live stream ทางการเนี่ยมันเสือกเอา PR นะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> พรีเซนเตอร์ด้านหน้าไง คนนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยมันอาจจะมาใช่ไหมเนี่ย PR เป็นพรีเซนเตอร์มันอาจจะมามันก็คิดได้นะ 12% ครับสำหรับอันดับ3 PR นะฮะ และอันดับ 2 ครับตัวละครที่แทบไม่เคยออกมาคนโหยหากันมาหลายปี misaki เวอร์ชั่น PSG ครับ misaki ครับเป็นตัวละครที่ดังมากๆนะฮะ ในเกมนี้เป็นตัวที่ออก Dream Fest บ่อย ตัวที่ออกตัวพิเศษบ่อย แต่ว่า misaki ไม่เคยออกเวอร์ชันสโมสร PSG เลยไม่รู้ทำไม พอออกสโมสรมันก็ไปออกเป็นตัวเจลีกโอ้ <laughs> นั่นแหละครับคุณผู้ชมนะฮะ misaki PSG ครับได้รับผลโหวตนะครับ เป็นอันดับ 2 ที่ 18% นะครับและเมื่อพูดมาถึงตอนนี้นะฮะ คุณคิดว่าใครจะเป็นอันดับ 1 ได้ครับถ้าไม่ใช่นั่นแหละครับ น้องอ้อยนะครับ ROE อินเตอร์มิลานนะครับได้รับผลโหวตสูงที่สุดเกือบครึ่งนะครับ 42% หลายคนเทใจให้น้องอ้อยแน่นอน เพราะว่า <coughs> น้องอ้อยเนี่ยมันก็เหมือนกับมัตสึยามะคือมันเล่นตัวรับก็ได้ตัวรุกก็ได้ ตามเนื้อเรื่องเนี่ยล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นตัวยิง มันก็เป็น attacking midfield เป็นตัวบุกเนาะ และอีกอย่างนะครับน้องอ้อยเนี่ย มันออกตัวอะไรนะตัวเก่า rerun ใช่ไหมที่ผมเปิดได้นั่นแหละตัวเก่า rerun มาเมื่อก่อนตัวเก่า rerun มาคนจะคิดว่ามันคงไม่มาแล้วมันออกตัว rerun มาแล้วแต่เจนตีเล่นะครับได้แสดงให้เห็นแล้วว่า กูออกตัว rerun มา สักพักอีก2วันผ่านมาออก Dream Collection แม่งเลยเพราะฉะนั้นเอาอิชินโงนะครับออกตัวเก่ามาไม่มีผลครับผลโหวตยังถล่มทลายเหมือนเดิม 42% ครับ คุณผู้ชมล่ะคิดว่าใครจะมาสำหรับผมในใจเนี่ยก็ต้องเป็นเอาอีกอินเตอร์มิลานแต่หากจะ มีเพิ่มมาสักตัวก็คงเป็น misaki นะฮะ2ตัวนี้ครับ ส่วนมัตสึยามะอาร์เซนอลเอาจริงไม่น่ามาครับไม่น่ามานะฮะ ถ้ามาก็ดีแหละเด็กปืน ขอเก่งๆนะ โอเคแล้วนี่ก็เป็นผลโหวต5อันดับนะฮะ ไม่ว่าใครจะมาก็แล้วแต่ขอให้ออกเวลากด gacha ขอให้ออกไวๆแล้วกันคือโอเคหมดอะไรที่แม่งไม่เกลือเนี่ยคือโอเคหมดและที่สำคัญออกมาแล้วต้องเก่งออกมาแล้วต้องสุดนะฮะอย่ามาครึ่งๆกลางๆไม่ได้นะฮะตอนนี้ครับคนต้องการตัวละครตัวทำ
お手柔らかに。
game นะครับกองหน้า คือกองหน้ามาเมื่อไหร่มันก็ดีแต่ว่าแม่งเยอะแล้วไงกองหน้าแม่งเยอะแล้วเนี่ย1 2เยอะมากออกมาหลายรุ่นและดีมเฟสล่าสุดออกแต่กองหน้านะตอนนี้คนต้องการตัวทำ game มากกว่านะครับเพราะว่ากองหลังแม่งโหดเหลือเกิน โอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ